คำศัพท์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ ยี่สิบสอง คิมัส คิมัส สวมใส่เสื้อเชิ้ต ฮาคิมัส ฮาคิมัส สวมใส่รองเท้า กางเกง คาบุริมัส คาบุริมัส สวมใส่หมวก คาเกมัส คาเกมัส สวมใส่แว่นตา ชิมัส ชิมัส ผูก อุมาเรมัส อุมาเรมัส เกิด วาตาชิตาชิ วาตาชิตาชิ เรา พวกเรา โคโตะ โคโตะ เสื้อโค้ท เซตา เซตา เสื้อกันหนาวไหมพรม เสื้อสเวตเตอร์ スーツ スーツ ชุดสูท โบชิ โบชิ หมวก เมงาเนะ เมงาเนะ แว่นตา เคกิ เคกิ ขนมเค้ก โอเบนโต โอเบนโต อาหารกล่อง ข้าวกล่อง โรโบโต โรโบโต หุ่นยนต์ ยูโมะ ยูโมะ อารมณ์ขัน สโก สโก ความสะดวก โยกุ โยกุ บ่อย บ่อยบ่อย。